อืมนี่เขาสามมุก
ยามเยอะมากเลยแถวนี้นี่
เขาสามมุกอืม
ยามไม่ต้องจ้างใช่ไหม เขาสามมุก
เป็นในข้าเจ้าคือขยันเห็น
จะไปอ่างศิลา ตอนนี้เราจะไปอ่างศิลาแต่มันเช้าอยู่ร้านยังไม่เปิดเลย ศาลเจ้าแม่สามมุก สวัสดียามเช้าที่บางแสนนะคะตอนนี้มาดามติ้งนั่งดื่มกาแฟอยู่ที่ร้านอะไรนะ อินทนิน ที่ตลาดปลาอ่างศิลาค่ะสะพานปลาอ่างศิลา ตอนนี้ก็เงียบเหงา เพราะยังเช้าอยู่ค่ะ เช้าอยู่คนยังไม่เยอะ ดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ อืม ศาลเจ้าแม่ทับทิมค่ะ เรือหาเรือหาปลากำลังเข้า
มันก็มีท่าเรือ
ศาลเจ้าแม่ทับทิม
ก่อนลอยเคยไปยัง
ยังโอ้ยก่อลอยเคยไปกับลุงเจ๊กที่มันมีศาลอยู่ตรงนั้นแล้วไปไหว้ใช่ไหม
อ่า ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะ
ขาย เออเคยไปกับตาเจ๊กตั้งแต่สมัยอัน สมัยเก่งมันเรียนจบ
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราค่อยมาศาลไอ้ ตำหนักของรอห้านะ จะมีหลวงกันแล้ว
เห็นไหม ฟาร์มหอยนางรม อร่อยไหมกาแฟยามเช้า เช้าเช้าดื่มกาแฟ ริมทะเล
ที่เหลว
อินทนิน กาแฟยามเช้า มาเช้ายังเงียบอยู่ ตลาดเช้าเช้ายังเงียบอยู่แล้วเขาย้ายด้วยเขาย้ายตลาดไปอยู่ด้านนอก
ไม่เงียบนะมันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์
ก็เลยไม่ค่อยคึกคักเหมือนเมื่อก่อน นั่งดื่ม
อ่ะวิดีโอจะเห็นเรากับบทไทยแต่ก็จะคือ
กาแฟ เออ นั่งดื่มกาแฟที่อ่างศิลา สะพานปลาอ่างศิลาค่ะ ตามมาก็จะเป็นเขาสาม เขาสามมุกด้าน เขาสาม เห็นไหม จุดโน้นค่ะมาใกล้ๆจุดโน้นจะเป็นตลาดใหม่แล้วนะคะเป็นตลาดประมงเขาเรียกตลาดประมงค่ะ หลังคาสีส้มทางโน้น เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมด้านในนะคะ แต่ว่าบรรยากาศจะไม่คึกคักเหมือนเหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อห้าปีที่แล้วบรรยากาศตรงนี้จะคึกคัก กิโลเท่าไหร่คะตัวใหญ่ ค่ะ อืมกิโลแปดร้อยหกสิบ ชมก่อนนะคะว่า ก็ไม่มีอะไร อ่า แต่ชมดูอเมซอนเนี่ยมันอยู่ได้ทุกที่เลย อันนี้เป็นสะพานสะพานป่าอ่างศิลา ไม่อยากจะพูดเพราะว่าเสียงมันไม่มี
นี่ไงมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม
เดี๋ยวนี้เขาย้ายออกไปตลาดประมง
อ่านี่เห็นไหมไม่มี
จัดระ จัดระเบียบใหม่
ไม่มีคนขายอะไรเห็นไหม
อ่าคน ร้านค้าจะน้อยละ
จะจัดงานแล้วทำไมกางเต็นท์เต็ม
นี่โมเมนต์ป่ะอ่า
อ่าใช่ข้างล่าง
เอามาถ่ายอีกป่ะ เอานกมาถ่ายอีกนี่นะสาม
แล้วเราไปถ่ายที่ฮิมาเล่ก็ได้ ไปถ่ายที่สวยแต่มันต้องซื้อกาแฟมันไงถึงจะลงได้เหมือน
อ่า
ทุกวันนี้มันก็ทำแบบนี้นะร้านเนาะเนี่ย
อ่า
ต้องซื้อสักก็ยังลงไปอ่ะ
อ่า เอาไปนั่งสองคน สวยไหมคะ ที่เห็นเบื้องหน้าก็คือแหลมแท่นแหลมแท่น นั่นคือแหลมแท่น บรรยากาศเช้าๆ สดชื่นมากเลยค่ะลมทะเลพัดเย็นๆแต่ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย ชุดนอนก็ออกจากที่นอนมาเลยค่ะ ไป มองไปแหลมชัน